อ่าครับผมมามาอีกแล้วครับ คลิปปรับจูนคาบูครับผม ตัวนี้เป็น Black Blue กระทิงดำรุ่น หกพัน ครับ เป็นรุ่นไอ้รุ่นปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาครับ เป็นรุ่น New ครับ หกพัน New นะครับตัวนะตัวสีเขียว มา อันนี้เครื่องใหม่แกะกล่องนะครับ ผมจะเปิดฝาครอบกรองอากาศมานะครับ เพื่อที่เราจะเอา ลูกยางที่ว่าเขาปิดปิดกั้นด้านในออกนะครับเนาะ มันจะมีลูกยางดำๆอยู่นะครับสองตัวนะพี่น้อง เอาออกเลยครับ ถ้าถ้าเจ้านะครับ ไปซื้อจากร้านไหนก็แล้วแต่นะครับ ซื้อมาเนี่ยให้ถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ให้ถอดตัวนี้ออกมันจะมีลูกยางนี่ครับดำๆเนี่ย แกะแกะออกแบบนี้ครับแกะออกมาเลย แล้วก็โยนทิ้งเข้าป่าไปเลยครับอ่าถ้าบุมีปลาก็โยนลงถังขยะก็ได้ถ้าบุมีถังขยะก็โยนน้ำมันนี่ก็ได้นี่ <laughs> ตลกแหละโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันก่อนเลยครับ จะปรับจูนครับ ช่วงนี้ผมจะลงคลิปการปรับจูนคาบูเยอะหน่อยนะครับอย่าเพิ่งนำคาดหน่อยเด้อ ผมอยากจะให้คน ปรับเก่งๆกันนะนะก็เลยตกลงดูหน่อย สีพยายามทยอยเอาเครื่องนั้นเครื่องนี้มาลงเรื่อยๆครับ พยายามสลับยี่ห้อสลับรุ่นมาลงเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะได้ไม่จำเจเนาะ เออ อะ เติมประมาณนี้แหละโอเคลองเครื่องซื้อครับ ลองเครื่องเฉยๆมาผมหยิบ บอกวิธีการปรับจูนคาบูอ่ากระทิงดำรุ่นหกพัน นะครับที่จริงเครื่องแต่ละตัวเนี่ยมันจะปรับจูนไม่เหมือนกันนะครับจะแตกต่างกันอยู่เด้อ ต่างกันอยู่อ่ะ ตัว H หรือว่าตัว High นะครับ หมุนขวาสุดเลยจึ๊บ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  หมุนออกมาด้านซ้ายรอบเดียวพอแฟบพอ อ่าส่วนตัวฝั่งนี้ครับ ตัว L หรือว่าตัว Low ครับ เออหมุนขวาสุดก่อนเนาะจึ๊บหมุนออกมาด้านซ้ายรอบครึ่งนะครับ หนึ่งครึ่งรอบเลยมานิดนึงโอเค ตัวบนก็ให้ปรับซะหน่อยครับ ตัวคันเร่ง นะครับปรับขวาหน่อยให้เครื่องมันสตาร์ทยังไงเนาะ ว่าฝนที่มาเลยเว้ย <laughs> ฝ่าวเฮ็ดคลิปกันข่อย เมื่อวานเฮ็ดคลิปบ่แล้วฝนตก โอ้ยพี่น้องเลยเดี๋ยวผมจะปิดอ่าผมจะใส่ใส่กรองอากาศแล้วก็จะใส่ฝาครอบกรองอากาศ แล้วก็ปรับจุดแล้วก็สตาร์ทเทียวเลยเนาะครับ อ่าโอเคโอเค อย่าเพิ่งเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งดูดู <laughs> สิเด มันสิเดฝังใจนะครับสิเดเก่งเนาะมือใหม่เนาะ นะครับผมมาลองดูครับลองดู ก็เปิดสวิตช์ดันขึ้นด้านบนนะครับ คือการเปิดครับ ถ้าลงด้านล่างแบบนี้เขาเรียกว่าปิดเด้อดันขึ้นเปิด แล้วก็อ่าดึงโช้คดึงไม้สุดครับ แบบนี้ครับ แล้วก็สตาร์ทเลย อ่า ตอนสตาร์ทไม่ต้องกำคันเร่งนะครับ หนึ่งสองสาม สี่ถ้าดังแบบนี้แสดงว่ามันจะติดแล้วนะครับ ก็กำคันเร่งเพื่อให้โช้คมันตีกลับเข้าไปครับหนึ่งสองสามปั๊บนี่ ก็สตาร์ทเลยบัดทีนี้ แบบนี้มันวูบนะครับ ขยับตัว H ไปหมุนไปด้านซ้ายนะครับ อ่ายังไม่ได้ครับยังวูบอยู่ ขยับด้านซ้ายอีกครับ อ่ะโอเคครับผมจะปรับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็ลูกค้าซื้อไปอ่ะไปใส่สักระยะหนึ่งแล้วนะนะครับแล้วก็ขยับเพิ่มเด้อปรับเพิ่มครับเนี่ยขยับตัวเนี้ยตัว H ครับ ถ้ามันเหมือนจะอ่อนๆเกินแล้วก็ขยับหมุนขวาสักหน่อยครับแต่ถ้าหมุนขวาเยอะมันจะวูบเลยครับพี่น้อง ถ้ามันวูบก็หมุนขยับมาด้านซ้ายให้กลับมาในตำแหน่งที่ว่าหายวูบนะครับแล้วก็เอาตามนั้นเลยเนาะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผมเรียบร้อย